สวัสดีครับผม นี่พวกผมแซมอนุวัฒน์ทำในสิ่งที่สบายใจครับ <laughs> ปลามาใจหนูครับ รักไว้แต่ว่าใจไม่เจ้าครับผม
นั่น
นั่นนะบติด อ่าเฮ้ย เรียบร้อยเป็นหนึ่งหลัง โอ้นี่รู้
นี่ดูผลงานหันโกเฮ้ย
<laughs> ผลงาน
ถ้ามัดไว้นี่จ้างอย่าอยู่ด้วยเนอะ
อ้าวเรียบร้อยครับผมหนึ่งตัว
อนุวัฒน์
จะได้หลังลุ่มลุ่มไปติดเนาะ เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้โห
มานอยู่ครับมานอยู่ ใส่อีเลยก็ได้
โจ๊กหัวว่าน
หนึ่งตัวฟันไป ดักไปสิบหลัง สิบหลังได้กี่ตัว
อันนู้
เนี่ย กี่หลังแล้ววะที่
ตัว
เออ ที่สามสี่ห้าหกอ้าวเรียบร้อย นี่ตัวน้อยเนาะ หกหลังผ่านไปครับผม
มีดมา
เนี่ยมา หนูน้อยหนูน้อยธรรมดาเนี่ย <laughs> อุ้ยตัวใหญ่มัน ปุ๊บปุ๊บ หกหลังผ่านไปครับสองตัว ดึงเล่มเลย เออนะดึงเจ๋ง พูดดูมัน ดูเลย หมด หมดกว่า
ตัวนี้มีนะ
หก หกหลังสองตัวเจ็ดเอ้า
นี่ไงหนึ่งผลงานครับ
เจ็ดหลัง หนึ่งตัว เนี่ยใหญ่เนี่ยไปนะครับยุคโควิด <laughs> หากินมันจะเนี่ยครับ
ตัวนี้หมด
กินล้ำอยู่ที่คนมักนะครับเนาะ
ไงแล้วของลุงไรอยู่
เจ็ด เจ็ดหลัง
กัดนี่หันเด็กอะ
จะได้ นี่กัน
คุณสามเออมัน
เจ็ด แปดเก้าสิบเออ
ของลุงไรหน่อย
หลังเจ็ดครับ พอหลังที่แปด เก้าสิบ เอา เรียบร้อยเอาสองตัว <laughs> นายแบบตกแล้ว เอาหลังที่แปดโอ้มันจะหนูใหญ่เนาะ
ไงเลยของลุงไรอยู่น่ะ
สดสด อืม หลังที่แปด หลังที่เก้า อืมเรียบร้อย โอ้ตังงาม ซ้ำไม่ได้อยู่เนาะ
อืม
มีหลายตัวอยู่
จำ บึดใน เขาคอมลูกผมเขาต้องตัวลูก
หลังที่เก้าครับ หลังสุดท้ายครับผม
ได้
เอา เอ๊ะนี่หนูไงนะ หนูน้อย
อืม เนี่ยเว้ยปุ๊ดแล้วดุ
พุดเลยพี่น้อง <laughs> นี่ลูกมันวะ มันดักขนตางเนาะมันต้องดักหน้าหูเนาะ
อืม
หนูน้อยครับผม ลูก เกียบพุด ขาดครึ่ง
เอาอะ
ของ น้อยเกินครับผมตัวนี้
ใจมัน
พอหูมันพี่น้อง ทางเดิน งูยังสวย ครับผมได้กี่ตัว ก่อน
สี่
สาม สี่ สี่ตัวห้าตัว ตัวห้าตัวเลย
ห้าตัวเลยโอ้ ดีเถอะ
โอ้ห้าตัวพี่น้อง
ตัว มาสิบ ครึ่งครึ่ง
จะได้มาได้มาต่อดักมันได้มาทายพอ เดี๋ยวเรามาดักกับลองเดี๋ยวจะทายพอครับผม นี่ครับมันหมานครับ